ประมูลเป็นรายเดือนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนหนึ่งผม เข้ามาเคลียร์ทีหนึ่ง เอ่อ จะบอกอย่างนี้ก่อน ข้อแรกคือถ้าผมปล่อยเช่าแล้ว พวกคุณดูแลกันเอง นะครับ มีปัญหาเคลียร์กันเอง ผมไม่ยุ่งนะ โอเคไหมครับ ทุกคน
โอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ มีอะไรบ้างวะ แม่คะนิ้ง แม่คะนิ้ง
พี่แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยงสวัสดีครับ
เฮียยังไม่มาครับ
เอาเอา
กำลังกำลังมาครับ
กำลังมา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่
ครับ
แบงค์เนาะอีกคนงาน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกำลังขับรถมาครับ
อ๋อได้เลย
เป็นไงบ้างพี่แหลมช่วงนี้เหนื่อยไหม
โอ้
ได้ได้นอนบ้างยังครับ
ร่างจะขาดแล้วนอนครับนอนครับนอนครับ
รอบก่อนปลาก็มา
แล้วล่ะ <laughs> ร่างร่างจะขาดแล้วครับ เป็นไงบ้างอยู่ที่นี่กิจกรรมเป็นยังไง
โอ้ มีเรื่องทุกวันเลยครับ
มีเรื่องทุกวันเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ทั้งในแก๊งแล้วก็นอกแก๊ง
ใช่ครับ
อืมมันมัน
แล้วก็
มันต้องโจนกันนิดนึงเนาะ
ใช่ หลักๆก็เรื่องนอกแก๊งครับ
อืมเขาหาเรื่องเหรอ
ยังครับยังไม่มา
เอ๊ะไม่มาเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานเหมือน พี่ที่เพิ่งออกแก๊งไปอะครับ
ครับ
โดนยัดเพนครับ
อ๋อ
โดนปรับไปห้าแสน
อะไร ใครยัดเพน
สีเหลืองครับ
โอ้เล่นยัดเพลงกันเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้เอา
จริง
ใช่
ค่าปรับสภาเล่นกันนะ
ใช่ใช่
คือเหมือนกฎใหม่ของสภาใครเอาอะไรมาส่งสภาเขานี่ไงให้เงินด้วย
อ๋อ โอเคเข้าใจได้โอ้แต่ว่าอย่างนั้นโอ้ตายดิ โอ้ตาย
ก็ ตายเหมือนกันครับ
โดนกันหนักหน่วงแน่นอน
พี่แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับอ่ะ
บ
มาเรามาคุยกันดีกว่า เขาเรื่องเลยเนาะเวลาน้อยเดี๋ยว
ครับ
ปูนท่าเรือผมจะประมูลพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่ม
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าทุ่มผมจะเข้ามาประมูลท่าเรือ
ได้ครับ
นะครับแล้วก็เออเอ้ยจริงๆเดี๋ยวปูนท่าเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกทีดีกว่าเพราะว่าน่าจะต้องเรียก อีกที่เหลือมาด้วยแล้วเดี๋ยวคุยทีเดียว
ได้ครับ
นะครับแล้วก็
โอเค
เอ่อเรื่องรถเฮียยงจะเช่าเป็น
ครับ
rate ยังไง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อืมผมคิดมาแล้วมันมีคันแต่งเต็มของผมอะคันเดียวถ้าอย่างนั้นเป็นวันละสี่หมื่นห้าได้ไหมครับ
ครับ
ทั้งหมด
วันละสี่หมื่นห้า
ใช่ครับ
คือรถรถที่ได้ไปเฮียยงได้แต่งเต็มคันเดียวเหรอ
ใช่ใช่ผมคุยกันหน่อยอยู่มาละใช่ไหมไซ
ใช่ครับ
ทำไมผมบอกให้เอาแต่งเต็มให้ห้าคัน
เหมือนเหมือน ไม่ใช่เหมือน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 วันที่วันนั้นนะครับวันที่โอนรถอะครับ
ครับ ครับ
คันที่แต่งเต็มเขาไม่ได้เข้ามาหน่อยก็เลยเอาคัน
อ๋อ
ที่ยังไม่แต่งเต็มมาให้
พอดีเมื่อวานมันจะมี
ไม่งั้น
story ไง
ใช่ครับเมื่อวานหน่อยมี story ด้วยหน่อยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอ
อ๋อ
ยืดเวลารถแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาโอนให้ครับ
ยืดเวลารถแป๊บหนึ่งเหรอ อืมอืม มันไม่อยู่ใช่ไหมหน่อยมีแต่หุ้งคือตอนนี้มี story เหรอครับ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้มันมันเขา
ไม่มีแล้วครับ ติดกูดาว
ไม่เล่นละตีคูดาว
อ๋อโอเคแต่ว่าเรื่องรถนี่ไม่ได้นะผมบอกไปแล้วมันเป็นสัญญาเช่าผมอะ
เดี๋ยว ได้ครับโอเค วันละสี่หมื่นห้าพี่แหนมว่าไงครับ สไลด์ทำไมวะเนี่ย
ครับ อ่ามันมัน
วันละสี่หมื่นห้า
นะครับ
ห้าคัน เอาไปคันละหมื่นเลยไม่ได้เหรอแล้วเรียกลงตัว
อ่ะ จัดไปได้ห้าหมื่นวันละห้าหมื่น
อ่าเอ้ยจริงๆตีเป็นราคาเหมากันเลยก็ได้นะเฮียยง เอาไหม
ราคาเหมากี่กี่วันกี่เดือนครับ
ก็ เฮียยงก็ใช้ไปถ้า อืมขั้นต่ำเฮียยงยังไงก็ต้องใช้ไม่ต่ำกว่าห้าวันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับผมใช้ยาวเลยอะ
อ๋อจะใช้ยาวเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช้จนกว่าพี่แหลมจะกลับ ผมกะจะใช้จนกว่าพี่แหลมจะกลับมา
โอ้โห อ่าวันละห้าหมื่นห้าคัน ถ้าอย่างนั้นแต่ง เต็มผมจะ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping it.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
นะว่าไงคะ
อันนี้ใครอะน้องเปรี้ยวเหรอ
ใช่
น้องเปรี้ยวมาลาดกระบังด่วน
ฟังเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพอดีตอนนี้อยู่เกาะอะแป๊บนึง
เรียบร้อยหนมเปรี้ยว
อ่ะไม่รู้อะกลับมาเลยเดี๋ยวนี้เลยคุยด่วน
ไป
น่าจะอยู่เกาะ
เดี๋ยวมีเรื่องอะไรด้วยนะ
ด่วนใช้คำว่าด่วนแล้วก็มาครับ
โอเคโอเค โอเคโอเค
ก็เดี๋ยวถ้าจะเช่ายาวไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ทีนี้อืมคือรถผมอ่ะมันอาจจะมันจะต้องเวียนวนไปวนมาเพราะว่าอาจจะมีแก๊งมาเช่ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าจะเช่ายาวเช่าได้วันละห้าหมื่นเหมือนกันแต่ทีนี้ ผมจะ ยังไงดี ถ้าสมมุติมี story เขาต้องการใช้รถแล้วเขาให้มากกว่า
โอนได้เลยครับไม่ติดโอนโอนได้เลยครับไม่ไม่อย่างนี้ครับเท่ากันก็ได้พี่แหลมถือว่า
โอเค อ๋อไม่เท่าครับเพราะว่าถ้า
ถ้าเกิดเก็บ
story มันมันมีมันมีเรื่องของค่าเสียหายที่มันสูงกว่ากว่าการที่เอาไปใช้รายวันเนาะ
อ๋อ ได้ได้ก็
อย่างวันละห้าหมื่นปกติผมถือว่ามันเยอะมันเยอะมากนะครับสำหรับที่นี่
ใช่เยอะดิ
อืมทีนี้ทีนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเขามี
เยอะครับ
story มันอาจจะต้องมากกว่านี้
ได้
อืมแล้วเดี๋ยวถ้าเขาจะมี story แล้วเขาจะมาเช่ารถผมก็เดี๋ยวผมจะมาบอกทางห้าพยัคฆ์
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเรื่องรถห้าพยัคฆ์จะเอาแต่งเต็มหมดเลยใช่ไหม
จริงๆถ้าได้แต่งเต็มหมดก็ดีครับเพราะว่ามันมีบางคันที่ แต่งเกาะสองผมไม่รู้แต่งทำไมเกาะสอง
กสองเป็น
นี่คันนี้เลย
อ๋อนี่รถไอเจสัน
เออแต่งเกาะ
เอ่อ ถ้าไม่อย่างนั้น อย่างนี้ไหมอืม รถผมเนี่ยไม่ได้แต่งเครื่องเอารถผมไปไหมแล้วเอาคันนั้นมากลับมาให้ผมเพราะคันนั้นมันแค่เกาะสองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อืมเอารถผมไปไหม
ได้ไหมใส่อยู่ปะเนี่ย
เอาไหม
อยู่ครับใช่อยู่
ได้ครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าคันไหนแต่งไหนแต่งอะไรบ้างนะเมื่อวานให้ใส่ไปเช็คมา
อ่าของผมของผมนี่ของผมนี่ขาดแค่เครื่องหรือถ้าจะเอาแต่งเต็มจริงๆรอห้าเออรอหมีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องดุหมีซะหน่อยละ
ได้ครับเดี๋ยวผมรอ อย่างนี้ก็ได้พี่พี่แหลมเดี๋ยวผมไปสับกับมีก็ได้ครับไอตัวที่แต่งเต็มอ่ะ
เพราะ ครับ อืมสับกับหมี
แต่เหมือนใจคุยกับหน่วยเมื่อวานนะครับเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนหน่วยบอกอยู่กับหมีมีแต่งเต็มอีกแค่คันเดียวอะครับ
อ๋อ
แต่งเต็มมีแค่คันเดียวที่อยู่กับหมีเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ใช่ครับ
ของ ThongSuk รู้สึกแต่งเต็มจะมีอยู่ประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าคันที่แต่งเต็ม
อ่าฮะอ่า
ใช่ เดี๋ยวผมลอง
อันนี้พี่แหลมไปไปนู่นนับจากวันไหนครับ
ครับ
สามเดือนนี้คือนับเดือนไหนอ่ะ
นับตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
อ๋อ
ผมจะเสร็จประมาณสิ้นปีไม่รวมกับที่จะมี story
ก็คือฟาร์มเสร็จอะตีว่าสิ้นปีว่างั้นประมาณนั้น
ใช่ครับฟาร์มเสร็จสิ้นปีแล้วก็จะมี story อาจจะอีกสัก ครึ่งเดือนอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอเค
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกำลังนึกอยู่ว่ามีรถใครแต่งเต็มมั่ง ที่ที่ผมรู้จริงๆจะมีรถอ้วน รถลูกผมรถลุงเบบี้ อันนี้ห้าพยัคฆ์คนถือรถอยู่ครบไหมครับห้าคัน
ไม่ครบครับไม่ครบไม่ครบ
ตอนนี้มีคันเดียวใช่ไหมคือคันนี้คันเดียว
น่าจะไม่ครบ มีรถมีสองคันครับ
อ๋อเบอร์เบอร์ให้ผมดูได้ไหมเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ารถใครแต่มันแต่งแต่งไม่เต็มหรอทำไมมันแต่งไม่เต็มวะ
ของผมกัน
อ๋อนี่รถไอเหนือ ใช่ป่ะสีสีม่วงใช่ไหมครับคันนี้
ใช่ครับคันนี้รถเหนือ
รถเหนือแต่งเต็มนี่
ใช่รถผมคันเดียวที่แต่งเต็มคันเนี้ยตอนเนี้ยที่เหนือ
อืมงั้นหมีแสดงว่าหมีเก็บรถไว้อีกสามคันที่แต่งเต็ม อันนี้ต่ำๆเลยนะที่ผมคิดอะยังไงก็ต้องมี เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอ หมีสักครู่แล้วกัน
ที่ใส่คือคันไหนคันนี้เหรอ
ได้ครับ
ล้อเหลือง
เดี๋ยวได้คุยกันตรงนี้เราจะได้ชัดเจนผมเคาะแล้วคือวันนั้นผมคุยไปแล้วว่าเราจะให้แต่งเต็มครับหมีมันจะกักอย่างนี้ไม่ได้ ลองรถผมไปขับก่อนไหมเผื่อเอารถผมไปใช้สลับกับรถคันนั้น
เนี่ยพี่แบงค์ลองไปขับเลย
ลองได้เลยครับลองได้เลยครับ ฮะปลดล็อกรถเลยนะเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แหลม
เจอจำไม่ได้
อยู่นู่นมันคนละ
ลืมหมดแล้ว
อยู่นู่นมันคนละอันกันนะสิ
เมืองช่วงนี้แม่งโคตรเดือดเลย
เดือดเลยเหรอใช้คำว่าเดือดเลยเหรอ
เดือดเดือด เดือดจัด เพราะว่าจริงๆผมรอให้เขาแค่มาเปิดเท่านั้นเอง
อืมใครเหลืองเหมือนเดิม
เหลืองครับ ขนาดเมื่อวานไงไออ้น จำได้ไหมครับไออ้นที่มันเคยอยู่แก๊งผมแล้วผมออก ไปจกปูนท่าไปจกปูนที่เล้าหมูไงโดนแทงยัดเพนไปสองขวด
อืม
จับส่งสภาเรียบร้อย
ตอนตอนนี้คือ เล้าหมูก็เคสคุมเหรอ
ใช่ครับเล้าหมูแล้วก็ตึกเคสครับ
โอ้เขาคุมสองจุดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง แสดงว่าเขาน่าต้องใช้ปูนเยอะ
ผมว่าคิดผมคิดว่าเขาไม่น่าอยากใช้ให้ปูนเยอะหรอกครับ ผมคิดว่าเขาน่าอยากจะได้เรื่องมากกว่า
อืม แต่ถ้าเรือผมเห็นถ้าปูนหายบ่อยนะเนี่ย
ธรรมดาครับ
อยากจะเจอตัวแบบ
สุดท้าย
เป็นๆเลย
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพูดมาหน่อยครับ
ฮัลโหลนับเองแม่คณิงครับมีอะไรหรือเปล่า
อ่าลาดกระบังหน่อยครับ
ลาดกระบัง
ครับ
โอ้ยโอเคครับ
เป็นไงครับชอบไหม
ได้อยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอนสลับกับคันนั้นก็ได้แต่ว่าผมรบกวนเลยนะครับซื้อบัตรโอนหน่อยพอดีผมไม่ได้ฟาร์มไม่มีตังค์
ได้ได้ได้
อย่าไปบอกใครเขานะเดี๋ยวเขามาตีกันผมจังหวะนี้ <laughs> ขอบขอบคุณสิบปีด้วยครับผมคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ
ขั้นไหนครับ
ได้ไหมครับคันนี้ คันนี้คันไหนวะ
นี่คันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อน
ไปซื้อมาสี่ใบก็ได้
องุ่น
อันนี้คือ คนที่นั่นหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ที่อยู่
เปิดเปิดต่อเปิดต่อ
พันธมิตรกันหมดเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
พี่แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาเต้
คนเคยเคย
พี่อยากได้เหล็กสักแสนหนึ่งอ่ะ มากัน
ว่าไงพี่แหลมมาแล้ว
อ่ามวงหลอยมวงหลอยเหล็กแสนหนึ่ง
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
หงอย หงอยพูดใหม่หงอย ร้อยหงอย
หน่อยไม่ใช่รายเดือนแน่เลย
ไอ้หงอยพูดใหม่
แต่มันเติมเงินเงินมันไม่ค่อยเงินมันหมดเลยหงอยอ่ะ
ไอ้หงอย มันได้พูดใหม่ด้วย
มัน
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวบอกบอกมันบอกว่ามันลาดกระบังหน่อย อันนี้ใครวะเนี่ยเบอร์ใครวะเนี่ยสามเจ็ดสามเจ็ดสองเบอร์ใครวะ
อยู่ครบป่ะห้าคันอ่ะน่าจะครบใช่ป่ะ
น่าจะเหลือแค่เสือน้อยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ว่าอยู่อยู่
เออเออแม่งตัดสายกันมั่วไปหมดเลย ติดต่อกันไว้จัด น้องไม่ร้องลูก ฮัลโหลครับ
ครับพี่แหลมว่าไงครับ
เออสลีปเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประมูลท่าเรือกันที่ลาดกระบังหน่อย
ได้ครับ
สลีปว่างเปล่า
ได้ครับ
เอาข้าวไหมครับ
อ๋อได้อยู่ครับว่างครับ
โอเคครับลาดกระบังครับ
ครับได้ครับ
ครับ
เปิดเปล่า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมีเนี่ยยาวบอกเลย
อะไรยาวอ่ะพี่แหลม
อะไรยาวเรื่องรถเนี่ยยาวแน่นอนไม่ต้องห่วง
อะไรอ่ะ
โดนแน่เลยอ่อนเรียกสิบล้าน
โดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มองไหลไม่โดนใช่ไหมครับนี่
ก็บอกว่าเหล็กแสนหนึ่งไงไอออเต้
โอ้ยตาบอด
ตาบอด
ไอ้หง่อยเลยไอ้หง่อยเลยไอ้หง่อยเลยไอ้หง่อย
รับผิดชอบร่วมกันในแก๊งเดียวกันไม่ใช่หรอ
ไอ้หง่อยเลยไม่ไม่ยังไม่รู้เลยเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องรถเรื่องรถเดี๋ยวคุยเรื่องรถแต่เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอทางเคสเขากลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องรถ มาช้าไง เคสเขากำลังจะมาเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวจะคุยเรื่องประมูลท่าเรือเอ้ยเรียบร้อยตาย ตายไหมตายไหม
อุ้ยเฮียตายเลย
ตายหนึ่ง
ตายป่ะ
ตายหนึ่ง
ขอโทษครับ
เอ้ยให้ให้ให้เพลงเขาหน่อยให้เพลงเขาหน่อย
ขอโทษครับ
รถนี่แหละมันแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
เลือดกระชาก
มันแรงเกินไปหรือเปล่า
สีขาวๆไม่ได้เลยจะพุ่งชนอย่างเดียวเลย
อันนี้เหลือใครวะแม่คันนิ้งไอ้นับมันมาจากไหนวะเนี่ย
นี่มาจากเกาะกันเลยแล้วเนี่ย
กว่าสภาเรียกอีกนะ
สภาเรียกไหม
ทุกคนผมผมขอโทษครับ
ถ้าสภาเรียกไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ธันวามีป้าในตัว
ไม่เป็นไรค่ะ
มีอะไรครับ
สองแสนนะเรียกไปดิ
เอาเอากี่อัน
ชนใครบ้าง
ชนใครบ้างครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่โดน
สามแสนไปทั้งกันสามแสนไป
โอ้ย
พี่แหลมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสลีปสวัสดีครับ
เอาเพลงดีกว่าครับพี่แหลม
เดี๋ยว
นี่ผมขอโทษจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รบกวนรอ แม่คันนิ้งแป๊บหนึ่ง
ธันวาไปจอดรถดีๆน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นคือใครอ่ะผมขาวน่ะ
นมต้มครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นู้
พี่ผมสีทอง
อันนี้ใคร
ขาวลาย
งอยเหรอ
ครับพี่
ไหนเหรอ
โอ้ย
ไอ้งอยเดี๋ยวมึงยาวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงคุยกูยาว
หน่อยไปทำอะไรไว้อะลูก
ไอ้นับมันอยู่ไหนวะเนี่ย นานจังอะ แล้วมันเบอร์ไหนเนี่ย
อุ้มนี้หน่อย
เจ็ดเจ็ดสองสามนี่เบอร์ใครครับ มีไหมสองสามห้าเจ็ดเจ็ดสองสามห้ามีไหมในนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเค
ไม่มี
ถ้างั้นน่าใช่เบอร์นับ
นี่ต้องเปิดเปล่า
ใช่นี่ปะต้องไปเช็ค
เก็บไว้เลยครับเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเอาแจกจ่าย
เช็คแล้วเมื่อวานให้ไปเช็คกันแล้วค่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้พี่แหลมกำลังไปครับ
อยู่มาจากไหนนะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่แหลม
เออมาจากไหนมาจากไหน
เดี๋ยวมาเอาข้าว
มาเอาข้าว
ใช่
ให้เวลาสองนาทีนะไม่ถึงก็ตัดสิทธิ์ไปนะถ้างั้นน่ะ
โอ้ยใจเย็นดิพี่แหลมเมื่อกี้นี้กำลังแบบมาเร็วเบลมาเอาข้าวไงพอดีข้าวหมดตัวไม่มีตังค์ครับกำลังไปครับนี่ออกออกจากเรเบลแล้วครับ
เพิ่งออกจากเลเบล
โอ้ยออกแล้วครับออกแล้วครับ
อันอันนี้อันนี้สี่แก๊งมั้งเขายืนรออยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ขอโทษครับขอโทษได้ไหมครับเดี๋ยวไปรีบไปแล้วครับครับผมครับผม
คือจะมาแจ้งเรื่องประมูลท่าเรือครับปูนท่าเรือเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าทุ่มนะครับจะเป็นการประมูลท่าเรือผมขอเป็นอยากประมูลกันเป็นแบบไหนรายอาทิตย์หรือจะรายเดือนหรือจะจะเช่ายาวสามเดือนเลยอยากแบบไหนกันถามความเห็นทุกคนเลย
เสนอเป็นรายเดือนครับ
เอาด้วยเหรอมีแต่เพิ่งจะประมูลด้วยใช่ไหมเพราะตอนนี้จริงๆมันมีแค่สี่แก๊งนะมันจะมี
เสนอครับพี่เสนอดู
อ๋อเสนอเฉยๆอืมไม่เผื่อบางแก๊งมีบางแก๊งที่แบบเป็นรายอาทิตย์เป็นอะไรเงี้ยเออสลีปบ้างไงดีสลีปห้าพยัคฆ์แล้วก็ม่วงหลอย
รายเดือนนะครับรายเดือน
รายเดือนฮะเอาเป็นเดือนใช่ไหม
น่าจะ work กว่าใช่
โอเคสลีปอยู่ปะเนี่ยลูก
อ๋ออยู่ครับหนูยังไงก็ได้ครับ
ม่วงอ่ะ
ยังไงก็ได้ครับ
โอเคยังไงก็ได้งั้นก็เป็นประมูลเป็นรายเดือนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหนึ่งผมเข้ามาเคลียร์ทีหนึ่งเอ่อจะบอกอย่างนี้ก่อนข้อแรกคือถ้าผมปล่อยเช่าแล้วพวกคุณดูแลกันเองนะครับมีปัญหาเคลียร์กันเองผมไม่ยุ่งนะโอเคไหมครับทุกคน
โอเคครับ
โอเคครับ
อ๋อก็คือพี่แหม่มครับก็คือถ้าสมมติมีคนมายุ่งอะไรครับก็คือแบบให้แบบ
จัดการเองครับ
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ถ้าอยากให้พวกผมดูแลให้จดอย่างเดียวผมคิดค่าใช้จ่ายพวกผมกลับมาเดี๋ยวผมมาจัดการให้
เออค่าใช้จ่ายแบบมีอะไรบ้างครับพี่แหลมแบบค่าเพนค่าดีอะไรเงี้ยให้พวกพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราเราจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าเหนื่อยเพิ่มเติมแต่ว่าพูดตรงๆเลยว่าก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันแค่คร่าวๆไว้อย่างนี้ เร็วเร็วเร็ว นะ พรุ่งนี้ ประมูลท่าเรือ ห้าทุ่ม
โอเคครับ
ห้าทุ่มนะแล้วก็รายละเอียดเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรไปบ้างวะ อ๋อถ้าปล่อยเช่าเป็นรายเดือนประมูลเป็นรายเดือนนะ ถ้าได้เช่าแล้วมีปัญหาเคลียร์เอง ถ้าอยากให้พวกพี่เคลียร์ให้ก็จะต้องจดไว้แล้วก็ต้องมีค่าเสียหายที่จะจ่ายมา ตามนั้นเนาะ รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้ครับ
ครับรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับ
โอเคงั้นก็ประมาณนี้อันนี้มาแจ้งข่าวไว้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าทุ่มผมจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง จะเริ่มเปิดประมูลที่เท่าไหร่อะไรยังไงดี มีไหมมีไหมอยากได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ไหมเดือนหนึ่ง
โหยไม่ได้คิดเลย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวลองคิดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเริ่มประมูลกัน
โอ้ยเดือนหนึ่งก็ โอ้
มันเท่าไหร่สิบแปดกองครับพี่วันใช่ปะ
สิบเก้าเอ้ยสิบเก้าครับเออสิบเก้ากองครับด้านหน้าสิบด้านในเก้า เดือนอุ้ยเดือนละห้าล้านยังกำไรเลยมั้ง ปูนอ่ะ งั้นก็ อันนี้อันนี้เรื่องกองปูนจะมีเท่านี้ครับประมาณนี้เลย ขอบคุณที่เสียเวลามีมีอะไรสงสัยไหมครับถามถามได้นะ เพราะว่าผมเวลามีน้อยมากเลย
ไม่มีครับเดี๋ยวห้าทุ่มเจอกันครับห้าทุ่มพรุ่งนี้เนาะ
สลีปมีอะไรสงสัยไหม
อ๋อไม่มีครับพี่แหลม
โอเคครับเออเรื่องเรื่องจุดห้าครับสลีป สลีปเช่าไปตั้งแต่วันไหนนะที่โทรหาอ้วน จำได้ปะ
เออเช่าไปตั้งแต่วันที่แปดครับแปดกันยา
แปดเนาะ โอเครู้เรื่องขอบคุณครับงั้นรบกวนเท่านี้ครับสำหรับแม่คณิงเคเอแล้วก็มงมงไหลขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราห้าทุ่มเราเจอกัน ที่ลาบางเหมือนเดิมเนาะ
ได้ครับ
ได้ได้นะครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับ โอเคเท่านี้แหละ ไม่ไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับ
เปิดต่อครับเปิดต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เอาทุกคนทุกคนยังไม่ไปเลยเอางงเลยทีนี้งง
ช็อกกันหมด
จะคุยต่อ
โอเคขอบคุณครับไอ้นี่ใครในหัวขาวนี่เหนือเหรอ
อ๋อย้วยครับ
ย้วยครับย้วยครับ
อ๋อครับ
ในแก๊งใหม่ครับ
ครับ เจอกันเจอกัน
เจอกันครับ